สวัสดีค่ะ วันพระประจำเดือนเมษายนปีพ.ศ. 2566 มีดังต่อไปนี้นะคะ วันพุธที่ 5 เมษายน ขึ้น 15 ค่ำ เดือน 5 ปีเถาะ วันพฤหัสบดีที่ 13 เมษายน แรม 8 ค่ำ เดือน 5 ปีเถาะ แล้วก็ตรงกับวันหยุดสงกรานต์ด้วยค่ะ วันพุธที่ 19 เมษายน แรม 14 ค่ำ เดือน 5 ปีเถาะ และวันสุดท้ายของเดือนเมษายนนะคะ วันพฤหัสบดีที่ 27 เมษายน ขึ้น 8 ค่ำ เดือน 6 ปีเถาะค่ะ อันความดีนั้นย่อมเป็นอาภรณ์ เป็นอิสริยยศของคนดี เพราะคนดีย่อมเห็นความดีนี้แหละเป็นยศอันยิ่งใหญ่ และย่อมพอใจประดับความดีเป็นอาภรณ์ จึงกล่าวได้ว่าความดีนั้นเป็นอิสริยาภรณ์ของคนดีค่ะ คำสอนสมเด็จพระสังฆราชนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ